พี่น้อง
ไปไสมา หายหน้าหายตาไปละ
มาแต่เฮือน
มาแต่เฮือนสบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงมื้อนี้บ่าวแพงออกมาหน้าพี่น้อง น้องวันใหม่มา ไข้จักมื้อ บ่สบายจักมื้อ
เข้ากับเขาไข่ตอนคำมาแหละ
ไข้ตอนค่ำ
ก็ไปซักยา
เบิดจักเข็ม
ตามเข็ม
ปาดโธ่ซักยาเบิดจามเข็มเจ็บอยู่ก้นนะ บ่เจ็บ
นี่คือสีบองแคน
เออฉีดบงแขน <laughs> เจอยาไปสามเข็มพี่น้อง น้องวันใหม่ไข้
เจอยาไปสามเข็ม
เจอยาไปสามเข็ม น้องวันใหม่สิได้กินหมูกระทะแล้วนี่ น้องวันใหม่สิได้กินหมูกระทะพี่น้องแม่สิงคโปร์เนาะ เพิ่นว่าให้น้องวันใหม่กับยายอ้วนครอบครัวบ่าวแพง กินหมูกระทะ
ยายอ้วนบ่ เนี่ยอ้วน
ดีใจเยอะสิได้กินหมูกระทะ
ดีใจบอกแม่บอกแม่สิงคโปร์
ดีใจ
ขอบใจละลาย
เมื่อแม่สิงคโปร์
ฮะ
เป็นพ่อแม่สิงคโปร์
เอ้ย
ได้กินน้ำผู้ใดและขีดทอดผู้นั่นบ่ลืมพอมีแม่เจียวเลยบ่
ยัง
อืม
ขนาดผมมีเจียวกัน ที่ทอดเบิดเละ
อืม คิดฮอดเบิดพี่น้อง ดีใจบ่สิได้กินหมูกระทะ
ดีใจ
โดย
แล้วก็มีพิเศษให้ยายอ้วนพันหาเนาะจากแม่สิงคโปร์พี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่สิงคโปร์เนาะ มื้อนี้บ่าวแพงก็ออกมาหน้า น้องวันใหม่ก็ออกมามื้อนี้ ยามกลางคืนพี่น้องบ่าวแพงมากินข้าวแลง เออ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย เว้าเด้อ
มาหน่อยเป็นจ่อยหูปิ่
อิหยัง
เมื่อเราใหญ่มากสิไม่สิออกลูกไว้จะเลี้ยงอีก
อิหยัง
เว้ามาน้อย
หยัง
เว้าน้ำไม้แพงแม่นายแพงถ่ายขีดบริกินหมูกระทะเด้อ
เศร้าคักและไข่นะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
อืม เศร้าคักละ ไปโรงเรียนอยู่บ่
บ่ได้ไปบ่สำบาย ยังบ่ได้หายไปโรงเรียนแล้วค่ะ
บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องบ่สบายหลายมื้อแล้ว
หากะไข้แน่ย่านกับไข่อีกเลยบ่ทันได้หายไป
หายหน้าหายตาไปหลายมื้อคือน้องวันใหม่ไข้เด้อพี่น้องเด้อ
น้องวันใหม่ว่าบ่ได้มาหาแม่แพงสามเดือนเลยหายอัตตา
ห้องไข่
ไปเบิ่งยายอ้วนเฮ็ดหยังกินพี่น้อง
เนี่ยใช่หมู รู้จักหมาแค่
หืม
หมากระทะ
หมากระทะ โอ้ยไผพากิน
เขาสิได้กินหมากระทะหมอว่า
บ่ หมากระทะ
โอ้ย
เอ็ดดีๆงามๆเด้อ
หมาใส่พุงมันออก เอาเห็ดเอาเลยแก ใส่เลยก็เห็ดเอาเห็ดเอาแล้วก็พี่เอาออก
วันใหม่กินหมากระทะ
บอก เอา
กินหยังจ้ะ
เราที่ชื่อ
ว่าซื่อๆ
เว้าซื่อๆเขา เบิ่งพี่น้องยายอ้วนเฮ็ดหยังกิน
ตายเขาก่อนก็กินว่าว่าว่าขวบเรื่องแนวนี่มาเถาน้ำเถาบอกกิน แนวนี่บอกกิน หอยเรียกว่าคนเรียกว่า
ยายอ้วนเฮ็ดหยังพี่น้อง
ไหวใจ มามาเฮา มา มาแน่น้องเฮา
ยายอ้วนสิ ลาบซี้น
สีดาด
โอ้
ดาดซี้นพี่น้อง
ไม่ได้
บ่ได้กินดิบดอกดาดเอา
ดาดเอา
สบายดีพี่น้อง น้องวันใหม่กินอยู่นี่
กิน
กินหยังกินหมูกระทะหรือกินชิ้นกระทะ
บุย
ฮะ เอาเมียนะ
กินกัน
ก็ได้เองแหละดาดอยู่นี่
กินหมา
โอ้ย
ออกสีดำ ขอบคุณเด้อแม่สิงคโปร์
อ้าว จะได้กินหมูกระทะแล้ว
ไม่ เรื่องใหม่ว่าใหม่ว่า มาใหม่ว่า
ว่าใหม่วันใหม่สิได้กินหยัง
ไปกินหมูกระทะ
แพ้ผากมาให้กินหมูกระทะ แม่หยัง
แม่สิงคโปร์
อืมบ่แม่นแม่เสือสมิงเนาะ
มื้อนี้แม่สิงคโปร์เด้อพี่น้อง บางครั้งบางคราวก็ลืมแม่เชื้อสมิง <laughs> ป้าเมาจึงมาหัวว่าสั่น
ตัวเล็กของเขาลืม
เอาว่าคิดเขาลืม
เข้ามาแล้วไม่ดีใจกับเขามาเลยกวัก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 อยู่
อิหยังดี
มาดีใจเพิ่นมานะมาขูดค้าขูดแข้ง
หมาดีใจได้เห็นวันใหม่
อืม
มาเถอะ
ขวดข้าววักวัก
ขนาดหมายังดีใจคนสิดีใจส่ำใดได้เห็นวันใหม่มานี่
ไห้ วันใหม่ไห้ยังไห้อยากเมื่อหน้านะพอแพงเพิ่นพอแพงบ่แวเอา พอแพงว่าบ่อยากแวน้องวันใหม่ก็ยังไข่แม่ก็ยังไข่ เป็นยังคืออยากมาห้วยบ่ได้มาสามเดือนแหละเบิ่งตู้ลาทิตนี่ก็ว่าสามเดือนแหละบ่ได้มา
เร็ว
บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งบอกว่าบ่ได้มาสามเดือน คือ
สามเดือนบ่ได้มาก็อยากมาแล้วว่าจ้ะ
อยากมาแห้งเลย
บัดอ้ายไปเอาคือบ่มา
เฮ้ยทำเอาแล้ว
เขาบอกมาน้ำเลี้ยวหมอว่ะ
เป็นหยังคือบ่มานำ
จะเอา
แต่น้ำลุงกองมาก็ยังบ่ไปน้ำได้ขันน้ำลุงวันหน้าไป เห็นว่าไปไปก็หูจักหนาแต่ว่าบ่ไปน้ำมั่ว ต้องคือคนที่ไปน้ำจะไปน้ำ ถ้าเทือนป้าเมามาคือหูจักแท้กลางบ้านก็ยังหลอกหาเห็น บ่วันใหม่ ไปเปิด
จะแมน โอ้ จะแมนเด้ จะแมนมัน
มันดีใจ
ดีใจได้เห็นวันใหม่
เห็นเจ้าผลบดี ก็ดีกันแหละแหละ
ขนาดมาเห็นมายังดีใจ ได้เห็นมันใหม่มา มันดีใจมันเห็นอะไรวันใหม่
เมื่อกะพอบ่แวกะให้
คือวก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 ขวดข้าแข็งปูนบ่เจ้าว่าย แล้วก็สุดแล้วคนดีบอกเท้านะฮะ เท้าคนนี้บอกขานะฮะเอาคนดีบอกขานะฮะ
อืม
มันเอาแบบ
แพงมันอยู่
หนวดได้ อ้วน
อ้วนคือกันผัดคือบ่แพงกัน
ว่ายจะมาอ้วนให้หมด จะมาตีจอยตีจอย
ฮะ
แวก <coughs> เริ่มสีดำดำว้ายยักกระเดียมเด้ ยักกระเดียมยังมากัด
มันดีใจได้เห็นวันใหม่
ว้าย อุ้ยยักกระเดียมเด้ง่าย
ดีใจได้เห็นวันใหม่
ยักกระเดียมยังมาเห็น
บ่เห็นวันใหม่สามเดือนมันก็ได้ มันก็ดีใจตัว
บ่ได้มาหน้าสามเดือนเลย
บ่ได้มาเห็นวันใหม่สามเดือนเลยมันว่า อืม เห็นบ่มันดีใจแฮง กินข้าวแล้ว
ดีใจแห้งก็ดีเลย
บอกอ้ายแต่แม่อ้ายถามว่ากินข้าวแล้ว
กินแหละ
กินกับหยัง
กินกับ แป้งปลา
แกง
ค่ะ
แกงปลาคอ ผู้ใดผัดได้ปลาคอ
ไอ้แพงกระตึกแฮ แกงปลากดก็ว่าแกงปลาโข
ไป
ไอ้แพงเห็ดไปหาปลา
แป้ง
แซ่บบ่ได้กินแกงปลากดอ้ายตึกมา
แซ่บ
แซ่บเฮ็ดแนวใดแซ่บ
เห็ดในไรแซ่บ
อืม
จำไหลเด้อ
สองไร่พู้นเด้อ นั่น
คนนั้น เห็นหน้าตัวเองเลย เดี๋ยวเอาสบายพอดีว่าสิเห็ดช้าพอดี ปุ๊บเลย
นี่พี่น้องบ่าวแพงกับน้องวันใหม่ก็ได้มาหาเยี่ยงปลามื้อนี้ม่วนบ่วันใหม่
มวน
ได้ปลาหลายบ่ ใช้เบิ่งปลา
หลาย
อู้พี่น้อง ได้ปลาคอใหญ่ ได้ปลาคอใหญ่พี่น้องมื้อนี้ ม่วนบ่วันใหม่
มวน
ม่วนพี่น้องวันใหม่ มาหาได้ปลาคอใหญ่
ว่าอยู่ เย็นๆนะ
หืม
เย็นๆนะ
เย็นบ่ เย็นแล้วให้มันลม
หนึ่งร้อยอะไรของอย่างนะ
หาเบิ่งปลาคอใหญ่ตามไหนาพี่น้อง บ่าวแพงก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
เริ่มใหญ่ๆลอย เต็มขุ
เต็มขุน้องวันใหม่ อยู่ขุปลาคอใหญ่ เอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็เวลาก็สมมาพาควรเนาะ บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงเนี่ยเด้อ สบายดีวันใหม่สบายดี
สบายดีป่าลุง
อืมสบายดี